คุณผู้ชมครับผ่านไปประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับเรามาดูฟาร์มเล็กๆของพี่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการเลี้ยงวัวอเมริกันบรามันไปดูกันว่าตอนนี้ วัวสามตัวนี้สี่ตัวนี้โตเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ประมาณกี่กิโลแล้วพี่เอกตัวนี้
ตัวนี้นี่เจ็ดร้อยได้เลยโมนี่ไม่จำยากก็ร้อยอาทิตย์
เจ็ด เจ็ดร้อยหกร้อยห้าสิบโลสองตัวนี้หกร้อยห้าสิบโล
ครับ
ตัวนี้เจ็ดร้อยโอ้เจ็ดร้อยกิโลตอนนี้โลเท่าไหร่
โลร้อย
โลร้อยโลร้อยก็เจ็ดหมื่นนะเจ็ดหมื่นหกหมื่น ประมาณ สองประมาณแสนเก้านะ สามตัวนี้แสนเก้าเราลงทุนเท่าไหร่นะตอนนั้น
ลงทุนไป ลงทุนไปนี่มันกิโลเลยมันตกละกิโลละร้อยนี่ตัวนี้มัน
อืม
นี่นี่ถึงเนี่ยนี่จ้องตัน
อ๋อ อืมโอ้
สามตัวนี่
สามตัวสองตัน
ครับ
สามตัวก็คือประมาณสองแสนบาทอ๋อสองแสนนะ ขายได้สองแสนตอนนั้นเราลงทุนครั้งแรกซื้อมาสามตัวเท่าไหร่
ไอ้ ผมเริ่มมา เส้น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 ที่หมื่นเก้าเออเส้นที่หมื่นเจ็ด
แสนสี่ แสนสี่หมื่นเจ็ดนะแสนสี่หมื่นเจ็ดโอ้กำไรก็ประมาณแสนสี่หมื่นเจ็ดกำไรก็ประมาณห้าหมื่นสามตอนนี้นะครับห้าหมื่นสาม โอ้
แต่ว่านี่มัน ขึ้นไปจังพี่จะมัดรอมันยังไม่ถึงเวลามันที่
อ๋อยังไม่ถึงเวลาอีกอีกประมาณอีกประมาณกี่กี่เดือนขายได้เนี่ย
นี่ยังประมาณเราที่มาวัน
อีกสี่สิบห้าวันนะฮะสี่สิบห้าวันก็ก็เกือบ
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งมันขึ้นไปอีกประมาณเป็นร้อยโล
อ่ามันมันเหมือนกับหมูเลย
เออขึ้นไปเป็นร้อยโลอ่า
อ่า
เออ
มันเร็ว
กับก็เป็น เอออีกสัตว์เศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับวัวเนื้ออเมริกันบรามันนะครับ คุณผู้ชมครับก็มาเยี่ยมฟาร์มเล็กๆของพี่เอกเรื่อยๆนะครับมีวัวสามตัวแต่ วัวสามตัวนี้นะฮะก็ให้ผลผลิตที่น่าพอใจตอนนี้ได้เกือบสามตัวนี้ประมาณประมาณสองตันก็คือได้สองแสนบาทแล้วนะฮะ ตอนนั้นลงทุนครั้งแรกในการซื้อวัวมาประมาณแสนสี่หมื่นเก้า มาสามได้มา ตอนนี้ก็คือถ้าขายตอนนี้นะณปัจจุบันนะครับก็ได้ได้จะได้อยู่กำไรอยู่ประมาณ คือขายได้รวมๆก็ประมาณสองแสน สองแสนกว่าบาทเอาเอาแบบนี้ดีกว่านะครับส่วนค่าใช้จ่ายอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นค่า อาหารค่าดูแลค่าอะไรอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่ดูดูไว้อยู่ว่าอยากจะทำอะไรนะมีเงินหรือว่ามีที่เล็กๆน้อยๆนะครับอยากจะลงทุนทำปศุสัตว์ เลี้ยงสัตว์นะครับก็เป็นฟาร์มเล็กๆนะฮะเนี่ยเป็นฟาร์มเล็กๆอย่างพี่เอกเนี่ยดูเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ สามสี่ เดือนขายได้นะฮะกำไรเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นก็น่าจะได้อยู่นะครับลองดูนะครับ สำหรับใครที่อยากจะสนใจอาชีพเลี้ยงวัวเนื้อนะฮะอเมริกันบรามันให้เนื้ออัตราแลกเนื้อดีมากนะครับฟาร์มก็ฟาร์มก็ รับประกันซื้อกลับในกิโลละราคากิโลละหนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะครับซื้อมาหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ ตอนขายก็รับประกันซื้อกลับในราคาหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันครับ